แจ่วปลาร้าพริกสดค่ะ กินกับอะไรก็อร่อย วันนี้กินกับไข่ต้ม นัวนัว ขออนุญาตไปหนึ่งเข่ามาจ่ำก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ส่วนผสมนะคะ พริกสด 20 เม็ดค่ะ กระเทียม 3 กลีบ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวนะคะ ผักชี น้ำมะขามเปียก ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ อันนี้อัตราส่วนไม่ตายตัวนะคะ เราจะตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยละเอียดมาก ค่อยมาดูค่ะ ส่วนตัวไม่ชอบละเอียดมากค่ะ เดี๋ยวมาปรุงรสกัน ปรุงรสง่ายๆค่ะ น้ำมะขามเปียกอันนี้ช้อนชานะคะ ใส่เข้าไป ผงชูรสจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่ไปนิดนึง มะเขือเทศค่ะ น้ำมะนาว มะนาวชิ้นหนึ่ง ใส่เปลือกไปด้วยจะได้หอมๆ โอ้ย เอวิท อันนี้น้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ รสชาติตามใจฉันนะคะ น้ำปลาก็1ช้อนโต๊ะ เจ้ยกินนัว <laughs> น้องหมาดื้อ <laughs> ตำตำ เอลวิส stop หยอกกันหมาก็ได้ โอ้ย เหมือนไม่ค่อยมีน้ำ ใส่ผักชีท้ายสุด คนๆตำๆนิดหน่อย ส่วนตัวเจ้ยกินนัวเจ้ยจะเพิ่มปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ อันนี้หน้าตา ขอเพิ่มปลาร้าอีกนิดนึงนะ ค่ะ น้ำปลานิดหน่อย จึ๊บ <laughs> ค่อยไปดูกันค่ะ ตอนตักเสิร์ฟ กินกระหยังกระแซ่บ แจ่วพริกสดจ้าพี่น้อง ง่ายบ่ ง่ายคัก ชัดบ่น้อจ้า ซ้ำนี่อีหลี ปั้นข้าวเหนียวห่อนๆมาจำบัดที่นี่ อุ้ยตายตายกล่องก็ได้เนาะ อย่าฝ่าเฮีย อย่าฝ่าเฮีย เอาให้เบิ่งก่อน จ้า แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> แจ่วปลาร้าพริกสดค่ะ กินกับอะไรก็อร่อย วันนี้กินกับไข่ต้ม นัวนัว ขออนุญาตไปหนึ่งเข่ามาจ่ำก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บ แจ่วพริกสดพี่น้อง ตำพริกกับกระเทียมตำตำตำปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรส มะเขือเทศ น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย เอวิสสวดลวด แค่นั้นเอง พอปรุงได้รสชาติที่ต้องการก็ใส่ผักชีลงไป โอ้ แซ่บพี่น้องเป็นคนกินง่าย เป็นคนกินแซ่บ กินหยังก็แซ่บ คันคิดอยาก